บอลนี้ได้สองหัวใหญ่บอลเบิรูดได้ดกระจายกาะเป๋เบองอันดับแรกสูตรบอลนอกหรอือรก็คือบอลมักพิกนี้แหละแผงลงไป Oh. เอาถักทายสบายดีเลยกะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบิร์ดสุขูสุขคนสำหรับมื้อนี้หากับิีขาป้าทุกคนเนี่มื้อนี้ข้าป้าตอนฝนตกทุกคนผาเมียไปหาหน่อไม้เขาอยู่เฮือนกกบ,บ่วมีแนวะกินก็นเลยตัดสินใจออกป่ายามฝนตกไปทุกคนไปเบื้องไปสูบรรยากาศในป่าหรือว่าเป็นจันไดาการดำรงชีวิตก,การหา,ยาอยู่หากินสบายดีเอซีทุกคน <laughs> นี่น้องบวพาไปครับน,น้องไม่ไปหาอยู่หากินในป่าเนี่ยนะช่วงเราดูฝนตกครูเที่ยเเ้าไปเนี่ยต้องไปแข่งฝนอันเพินบ่มักใส่แพยยางทางไปต้องได้บุป่าเนี่ยละ าสุขภาพบดีเคยเป็นไข่อยู่เฮือนกะบ่มีเนกินจำเป็นได้พานเมียไปหาเนาะใหม่แต่ว่าสวงเราดูพลทางเขาไปหาเนาะใหม่ยวงอัจจะริลายอยู่แต่เางทกี้เาก็ได้ถืออัน,นอันนนัย้ายายาป้องกันยวงนี้แหละนี่ทาเขาเดินทางทุกคนเลยมือตึบเลย ขนมีสิตกแห้งอีกขางนั้นจะแม่นห้อมหวยมีหมูบานทางไฮปุดอ,อยู่ลึงหัวบานเฮาก็ลงงฮอนข้าก็คือทั้งนี้แหละคนเอยโอ้อยู่คนก็นมีบานคนออก็สิใดเดินทางชางนี้ขันว่าตกลงไปปุน่นนี้อันตรายที่สุดเราว่าเฮว เ้าต้องคอ,อยยางเดินทางมัดมีความละมัดละบางเพราะว่าเฮลสูงอาจจะเป็นตาดทางนี้ทุกคนเองคอยอยางนีเดอโอ้อันตรายที่สุดเลยบนันนี้คันว่าลงพุ่นและจำหวยเลย เลาที่สุดพี่น้องทางนี้นี่คนม่บาน้านเฮากำลังเข้าไปซ้อนมุ่งเลยว่าอันไปใส่สวิงนี่แหละสวิงนี่หน่อยโอ้บัน,นี่อาจจะเป็นคีนบอลลงดีแล้วคนอยู่ลุมคนบะถึกท,ทับคนจะมีเข็มน่อนอนคีนลงเลยว่าโคกแปลกมันลงทางนี้นี่อันตราย พูดมันลงแต่เทิงไปและพูนพูนพี่น้องเบิง้งสวงระยะอันลมพยุกเข้ามาก็มีเหตุการณ์พาดินเจือนแต่เทิงขณะเวลาเฮายางทางลุ่มนี่อันตรายที่สุดเลยพี่น้องเองโอ้ทางน้นจะแมนดินเจือนเบิเบ้ดพี่น้องน้าม,มากเลยขนาด มันขึ้นจำป่าเลยาตาตกสวงารดูคนแหงมองหอกับเมียสิไปหาหน้าใหม่กันพวกหมอนเมฆทุ่และนคนมีปลาไม่บงแล้วกับปลาไม่เฮียเราดูยามนี้เขาเขาป่าก็คืออ่าฝ่ามือคืมตลอดเลย เอาปลานี้เลยจะแมนปลาไม่บงแล้วคนปลาไม่บงไมเ่เฮีย เบึงอัน<ม>ก็แถวลุ่มไปละอยู่ในป่าไม้บงแถวนี้ทุกคนอันนุ่งคอนขางลายอยู่ขาวป่าแบบนี้โอเย อนนี้มีกอไม้บงนองไม้ไม้บงนี่มีลายอยู่แต่ว่ามันบอแซร์มันอยากกันคมๆหนึงเอา,าไปหาเอาอันเอาไปหาเอาอันนอไม้ไมเฮียนี่แหละหรือว่าไม่สอบโอ้โห เกณฑ์บอลเบิ้ลหนึหงขั้สองหัวสามหัวจะหน่อยเอาจังปอกเอา

ขุดเลด็ก หนึ่งลายกดโอ้โบ้านมีสองสามหัวหนึ่งสอง ตัวนั้น,น,นยัทบ่งโอ้ยงหลายขนาดเลยพีน้อโอ้อแชมนยุงกัดทุกคนโอ้ เห็นปะเอาเลยเอาซองหัวเลยครับว้าหนูทีเลนกหลายขนาด โอ้ยเห็้นเอีกเห็ดปูักพี่หน่อยนี่หยักเลนยน้ำไม่ก็หยักลายแน่เลยอยาอ่างออสีหาจากโลนึงเอาละพอได้กินมือนี้ันเป็นแมนหัวน้อย สองสามก่อนีนเบิดแล้วอยู่งลายขนาดพี่น้องอยู่ป่าในอันอยู่ป่าไม่บงอันนี้อยู่ขอบเขตนี้กัมนี่ไฮของหม,มบานเพาะว่าสาวบานบานเฮ้าเขา าทางไฮไกล้เติบจากบานประมาณสามหลักโอ้หนามขึ้นขนาดอ,อันนี้จะแมนแฮวแถวคลองเาวบานบานเฮาโอ้เสียดายเฮาปีนีบริษ็ดแฮวนําเขาเฮาปัวตลอดสองสามหลังเขาเฮ็ดโพนงึ้นเทิงเลยมียเฮายางึ้นเทิงแล้ว แต่ว่าบมองนี่มีสัตว์ถือนี่สงไส้ว่าตัวนี้มันนี่เนี้ยตัว่งมุ่นเบิร์แบบมาสงไส้ว่าโตเน้นถือว่าตัวเห็นพี่น้องเบิร์หมุ่นเบิดท์ทันอันแบบนี้แหลนนะมันจะแมนเห็ดยางทุกคนสีเหลือง được mẹ ăn mẹ bốn mẹ à mẹ Hãy subscribe cho ơi. Ghiền Mì หนังลายขนาดเลยทุกคนขนาดยาเขาใส่ยังบรยุหนังลาย นี่นี่ืนอน้อง้บนนี้ได้ซองหัวใหญ่น้องใหม่แบบนี้เขาหาง่ายอยู่อันนี้น้องใหม่ใบบบงคือว่าเขาได้ไล่น้องใหม่กับุงกี้ เราทาาาาี่เอา,เอาันี้เขาไ่ได้เขาเอาตัวนี้ีได้แล้ว ลายเกิดนี่เกือบเต็มกระพาแล้วพอแล้วไปเมื่อ,อยาง,า,งา,งางกันเทิงกูแหละโอ้โหป่าไม่บง หลายหลายแล้วพี่น้องเอ้ยฝากกำกับมือนะนี่น้องไม้แบบนี้แซบอันนี่นอนเอาเน้น <c oughs> โอ้โหสวัสดีเต็มกระพา พอดิเต็มเลยเมื่อปอกบนมีน้ำไปเมื่อเฮาทางนั้นชื้นเทิงเลยนิ้วก็ส้มยุงมันไหลเลยมันไหลหาตลอดเลย ตัวเขาออกกับเมียออกจากปาก่าคือฝนตกเมียเป็นปูจเจนเอาไม้เขาบอาไว้เจ็เบ,าบาจท้องทุกคนนี่ความจริงเขาเป็นผู้ชายเลยคือเจ็บแต่ว่าเขาเจ็บตอนเขาสีออกเมื่อกยีงฝนตกอยู่แบบนี้อย่างเงีง้ยซีนเนื้อฟอกเอ,อ,อ,กอ,นนอาไม้อยู่ บ่อนมีน้ำเลยทุกคนซีเมื่อเห็ดกินอยู่บ้านเนี่ยแหละเห็ดซุปน้องไม้เหาบ่ได้กินให้พ่อแม่ลูกเมียกินตอนนี้ทามาฮอดหัวทุกคนสิล้างน้องไม้เลย Thank mm -hmm. you.

เอดีเต็มกระซามตอนแรจกจงว่าซุปเอ,าเอา้เอเอาวนัดแรกก็คือเอาไทรน้ำเชหมอแะราคาสี่ต้มเอ้า นี่พี่น้องเบิ้งคันดับแรกสูตรบานนอกบรรน,นาเอาแบบนี้มีที่เห็ดอันซุกนอไม้ น้องโลคพาเป็นผู้จัดการเข้านาซีบอได้กินน้องใหม่กินแต่แกงมันตกมมันเสียน้องเลยเมียเหาอผักเรียบร้อยมาแต่เกียมต้มเอา หดแล้วายเลยน้ำมันอดปอกปกปอดใจจะสุกแล้วตองน้ำมันหา้า สุกเรียบร้อยขึ้กระบ,บังพิเศษสุดต่อต้มแล้วต่อตองบ,บีบออกอันนั้นน้ำต้มมันขมจั่างว่าคอยอันซุปเอา ครัวเอาใส่มาพอดินเอา

แ, okay, แลโอเคแล้วอันนี้จจแมนเครื่องหอมมีผักข้งแงมีผักหอมหอกเกี่ยมซอยเนี่ยซุปน้ม่ไยเนี่ยหอกซอยหอมเนี่ย มุ่นก็ได้ยสูตรบางเฮาพี่น้องเอ้ยนันแบบแลงใส่ฟงสลดก่อนอเพราะว่าฮอรโมไสาลร้ายเกลืออยู่มาพีดนิดใส่น้ำปลาแดกบวงหนึ่งโอ้มากับคนเอา เพื่อให้มันเข้ากันไงเกลือก็คือบอลมักพกนี่แหละเอาบอสลลยเยกลือเพราะว่าใส่ระแดกยันมันเข็ม,นมในซาเนะเข้ากันอันนี้นอนใส่มาพอดินนะ เขาต่างเขาครัวตัวนี้มันแสบกลัวนี่นี่ยังลงไปอมก,กันเลยคือสแสบดีอยู่ทุกคนสูตรบันเทามีแต่แบบนี้แหละ มไม <c oughs> ัตักเชือถวยซองถวย น้อยไม้บ้านเฮาข้าวเที่ยงจำแนงข้าวเจ้ามาๆๆพี่น้องมากินสุปน้อไม้สบายบ้านเฮาแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยพอค่อยแซ่บเอากินนั่นแกงมันนี่แหละเนื้อโบกล้ากินสุปน้อไม้มันมี้มักพริกแล้วก็เอาใส่ปลาแดกเท็ดไหยอันให้พ่อให้แม่กินแบบนี้ พี่น้องเฮาพี่น้องเฮาเียนเก็เอะหลายพ่อแม่เอะหลบ่ อืมจไปหวังเยีกว่ากิจจาบดาแ่บมั้จ้าหยกปะครับแสบเนองแ่บน้องสีมือเฮาบ้าแ่บเขาเจ้าพี่น้องเอ้ยเขาเทียงน่ย เยต้องาปนว่าไรจัาอาันซ้ลาอยพนเจานหน่อูสกสุดทายลูกสาวขาเฮาดุไปป่าไปดงนี่บบคือผู้นี้นี่แล้วแหละ่ คุณนีเละไปเก็บค่อย <Me thin> ับอะไรพี่น้องสลับตอนนี้เขาเห็นขาคุณนหน้าภามาเมเปิรลอยเนาะขอบอกขอบใจเด้อ่อแมพี่น้องอีกทีทางประเทศไทยหรือว่าทางประเทศลาวเพราะว่าสำหรับตอนนี้ก็คือเราเห็นข่าวมีนะครับคนกระทบกมีการ สามสุขภาพขอให้พ่อแม่พี่น้อง <มา S 1> อยู่ทางมประเทศไทยให้เดินแมนเดินะสะดวกให้ยูดีมีแห้งจะมีสุขภาพแข็งแรงแล้วการไปมาท้ามาหากินแล้วก็ขอให้ปลอดภัยเดอ้อ<ม>ความเจ็บยาใดความไใครจะมีมขอให้ยูดีมีแหง้งให้รันให้ร้ยพี่น้องเลย<ม>ขอขอบใจ